ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Shift and Drift วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปี 2026 นั่นก็คือ BYD ATTO 3 รุ่นใหม่ล่าสุดรถคันนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนานวัตกรรมยานยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีน ที่กำลังเข้ามามีบทบาทอย่างมากในตลาดโลก รวมถึงในประเทศไทยซึ่งผู้บริโภคให้ความสนใจเป็นอย่างสูง ด้วยดีไซน์ล้ำสมัยเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสมรรถนะที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล รวมไปถึงราคาที่จับต้องได้มากกว่าที่หลายคนคิด ทำให้ BYD ATTO 3 ปี 2026 กลายเป็นรถที่หลายคนตั้งตารอ การออกแบบภายนอกของ BYD ATTO 3 รุ่นใหม่นี้โดดเด่นตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์เน้นความโฉบเฉี่ยวและมีความล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม ตัวถังถูกพัฒนาให้มีเส้นสายที่คมชัดกว่าเวอร์ชั่นก่อน กระจังหน้าแบบปิดเรียบเนียนตามสไตล์รถยนต์ไฟฟ้า ตัดด้วยเส้นโครเมียมและไฟหน้าเลดที่ออกแบบมาให้มีรูปทรงคล้ายกับดวงตาแห่งอนาคต เพิ่มความรู้สึกหรูหราและดุดันในเวลาเดียวกัน ฝากระโปรงหน้าออกแบบให้มีความโค้งมนผสมผสานกับความแข็งแรงของเส้นสายด้านข้าง ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อเพิ่มความสปอร์ตและช่วยเสริมสมดุลในการขับขี่ ถ้ามองจากด้านข้างเส้นสายตัวถังของ ATTO 3 ใหม่ถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวตั้งแต่หัวจรดท้าย เส้นคาดด้านข้างลากยาวไปจนถึงไฟท้ายเลดที่ทันสมัยดีไซน์โฉบเฉี่ยวไม่ต่างจากรถยุโรประดับพรีเมียม หลังคา two-tone ที่มีการเล่นสีสันเพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ และมือจับประตูแบบซ่อนในตัวถังที่ช่วยให้ตัวรถดูลู่ลมและมีความทันสมัยมากยิ่งขึ้น บริเวณด้านท้ายก็ยังคงความสวยงาม ไฟท้ายออกแบบในสไตล์ Horizon LED bar ยาวเต็มแนวเพื่อให้รถมีความกว้างและดูหรูหรามากขึ้น เปิดประตูเข้ามาภายในจะพบกับการออกแบบที่เปลี่ยนความรู้สึกของผู้โดยสารทันที BYD ATTO 3 2026 ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ล้ำยุคมากกว่าเดิม ดีไซน์ได้แรงบันดาลใจจากความเป็นดนตรีและศิลปะ เส้นสายโค้งมนดูมีมิติแผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ลอยตัว พร้อมจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน ระบบอินโฟเทนเมนต์ถูกพัฒนาให้มีความรวดเร็ว ลื่นไหลและรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างสมบูรณ์ เบาะนั่งหุ้มด้วยวัสดุหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง รองรับสรีระได้ดีมีระบบระบายอากาศและปรับไฟฟ้าเต็มรูปแบบ นอกจากนั้นยังมาพร้อมไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถเปลี่ยนสีได้หลากหลายตามอารมณ์ทำให้ภายในห้องโดยสารมีความหรูหราเหมือนรถยุโรปในระดับที่สูงกว่า เสริมด้วยระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่สมจริง ทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความเพลิดเพลิน ช่องเก็บของต่างๆ ถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น คอนโซลกลางยังมีที่วางแก้วแบบดีไซน์พิเศษ พร้อมพื้นที่วางแขนที่กว้างขึ้น ในด้านสมรรถนะ BYD ATTO 3 2026 ใช้มอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ให้กำลังสูงกว่าเดิม สามารถเร่งความเร็วได้ทันใจการขับขี่มีความนุ่มนวลแต่มั่นใจเมื่อเข้าโค้ง แบตเตอรี่ Blade Battery รุ่นล่าสุดของ BYD มีความปลอดภัยสูงและมีระยะทางวิ่งที่ไกลกว่า 500-600 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำให้ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและการเดินทางไกล ระบบชาร์จเร็ว DC Fast Charging ช่วยให้ชาร์จจาก 30%ถึง 80%ได้ในเวลาประมาณ 30 นาทีทำให้ผู้ใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องระยะเวลาในการชาร์จมากเกินไป ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นของ ATTO 3 รุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับระบบช่วยขับขั้นสูง ADAS ที่รวมทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัจฉริยะระบบช่วยเปลี่ยนเลนรวมไปถึงกล้องรอบคัน 360 องศาที่ทำให้การขับขี่ในเมืองหรือการจอดรถทำได้สะดวกและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาในประเทศไทย BYD ATTO 3 2026 คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณ 1,150,000 ถึง 1,350,000 บาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่แข่งขันได้อย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาด ทั้งยังได้เทคโนโลยีล้ำสมัยดีไซน์ระดับพรีเมียมและสมรรถนะที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะสำหรับการเดินทาง แต่ยังสะท้อนถึงวิถีชีวิตใหม่ของคนรุ่นใหม่ที่ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยี ความสะดวกสบายและการรักษาสิ่งแวดล้อม เมื่อคุณได้สัมผัส BYD ATTO 3 2026 คุณจะรู้สึกเหมือนก้าวเข้าสู่อนาคตของยานยนต์ไฟฟ้าอย่างแท้จริง เมื่อพูดถึงการทดลองขับจริงของ BYD ATTO 3 2026 สิ่งแรกที่หลายคนสัมผัสได้ทันทีคือความเงียบสงบในห้องโดยสาร เมื่อกดปุ่มสตาร์ทรถเครื่องยนต์ไฟฟ้าทำงานอย่างนุ่มนวล ไม่มีเสียงสั่นสะเทือนเหมือนเครื่องยนต์สันดาปทั่วไป ทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารรู้สึกผ่อนคลายตั้งแต่เริ่มต้นการเดินทาง พวงมาลัยถูกปรับจูนมาใหม่ให้มีความแม่นยำยิ่งขึ้น น้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีในทุกช่วงความเร็ว ไม่เบาจนเกินไปเวลาใช้ในเมืองและไม่หนักเกินไปเมื่อวิ่งบนความเร็วสูง การเร่งความเร็วของ ATTO 3 รุ่นใหม่ถือว่าน่าประทับใจอย่างมาก มอเตอร์ไฟฟ้าสามารถตอบสนองได้ทันใจ กดคันเร่งแล้วพลังมาแบบทันทีทำให้การแซงรถบนถนนใหญ่ทำได้มั่นใจและปลอดภัย การเก็บเสียงในห้องโดยสารก็ดีขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะเสียงลมและเสียงยางที่ถูกลดทอนลงอย่างชัดเจน ช่วยให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า ระบบช่วงล่างถูกปรับให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นใจเมื่อต้องเข้าโค้งบนถนนที่คดเคี้ยว สมดุลระหว่างความสบายและความมั่นคงถือว่าลงตัวอย่างมาก ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าในแต่ละรุ่นย่อย BYD ATTO 3 2026 มีแนวโน้มว่าจะมีให้เลือก 2-3 รุ่นเช่นรุ่น Standard Range สำหรับผู้ที่ใช้งานในเมืองเป็นหลัก ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งอาจอยู่ที่ราว 500 กิโลเมตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานประจำวัน ราคาย่อมเยาวกว่ารุ่นท็อปส่วนรุ่น Extended Range จะมาพร้อมแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้น ระยะทางวิ่งยาวถึง 600 กิโลเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่เดินทางไกลบ่อยๆ และต้องการความมั่นใจมากขึ้นในทุกเส้นทาง สำหรับรุ่นท็อปสุดอาจมีฟีเจอร์ขั้นสูงเพิ่มเติม เช่นระบบช่วยขับกึ่งอัตโนมัติการตกแต่งภายในที่หรูหรายิ่งขึ้น และระบบเสียงพรีเมียมระดับไฮเอนด์ เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดประเทศไทยปี 2026 ต้องบอกว่า ATTO 3 เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่โดดเด่นมาก ตัวอย่างเช่นหากเปรียบเทียบกับ MG ZS EV รุ่นใหม่หรือ Nissan Ariya ที่เริ่มมีการทำตลาดในเอเชียราคาของ ATTO 3 จะคุ้มค่ากว่าอย่างชัดเจนในแง่ของออปชั่นต่อราคา เพราะ BYD ให้เทคโนโลยีที่ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบชาร์จเร็วระบบความปลอดภัยขั้นสูง และดีไซน์หรูหราที่ทำให้ผู้ใช้รู้สึกได้ว่าเหมือนซื้อรถยุโรปในราคาที่เข้าถึงง่ายกว่า อีกประเด็นที่ทำให้ ATTO 3 ได้เปรียบคือ Blade แบตเตอรี่ที่เป็นเอกสิทธิ์ของ BYD แบตเตอรี่รุ่นนี้ไม่เพียงแต่มีอายุการใช้งานยาวนาน แต่ยังขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย โดยผ่านการทดสอบเจาะทะลุและการทนความร้อนในระดับสูง ซึ่งคู่แข่งบางรายยังไม่สามารถทำได้ในมาตรฐานเดียวกัน ทำให้ผู้ใช้รู้สึกมั่นใจและไว้วางใจได้มากขึ้น ในแง่ขององค์การใช้งานจริงในประเทศไทย ATTO 3 ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากเพราะโครงสร้างพื้นฐานด้านการชาร์จไฟกำลังขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ทั้งสถานีชาร์จของการไฟฟ้าและเครือข่ายเอกชนที่เริ่มมีหัวชาร์จรองรับมาตรฐานของ BYD ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันสะดวกมากขึ้นกว่าเดิม และเมื่อพิจารณาว่าผู้คนในไทยเริ่มตื่นตัวเรื่องการใช้พลังงานสะอาดมากขึ้น ATTO 3 จึงกลายเป็นหนึ่งในรถ EV ที่เหมาะสมกับสังคมไทยทั้งในปัจจุบันและอนาคต สำหรับกลุ่มเป้าหมาย BYD ATTO 3 2026 ไม่ได้จำกัดเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่ชอบเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่กว้างขวาง ปลอดภัยและประหยัดค่าใช้จ่ายในระยะยาว เพราะการใช้รถ EV จะช่วยลดค่าเชื้อเพลิงได้มากเมื่อเทียบกับรถเครื่องยนต์น้ำมัน รวมถึงค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่น้อยกว่า เช่นไม่มีน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนไม่มีระบบท่อไอเสียที่ต้องดูแล และมีชิ้นส่วนเคลื่อนไหวน้อยกว่ามาก ในอนาคตอันใกล้ ATTO 3 อาจมีการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA หรือ Over the Air ที่ช่วยให้รถสามารถเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ได้โดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ เช่นการอัปเดตระบบนำทางระบบช่วยขับ หรือแม้แต่เพิ่มโหมดการขับใหม่ๆ ซึ่งจะทำให้รถคันนี้มีความทันสมัยอยู่เสมอ ภาพรวมแล้ว BYD ATTO 3 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ไฟฟ้าที่มาแทนรถน้ำมันเท่านั้น แต่เป็นการยกระดับประสบการณ์การขับขี่ให้แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ใครที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าสักคันที่มีความครบเครื่องทั้งดีไซน์ สมรรถนะความปลอดภัยเทคโนโลยีและราคาที่สมเหตุสมผลต้องบอกว่า ATTO 3 คือหนึ่งในคำตอบที่น่าสนใจที่สุดของปีนี้